สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรา Team A เราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวต้องติดตามชมกันนะคะว่าจะไปไหนกันดี
ไปดูกัน ไปเลยไป
เราจะไปกับรถคันนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
New Swift ของเรา
ค่ะ ซี แอล เอ็กซ์ นะคะ แล้วแล้วนะคะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ
สำนักสงฆ์เขาพระครูนะคะ อยู่ติดอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเลยนะคะ ติดกับปั๊มเจ็ตเลยนะคะ อยู่เส้น ศรีราชาเลยค่ะ
ค่ะจุดเด่นที่นี่นะคะ เรามีพญานาคค่ะเราจะเข้าไปไหว้กันนะคะ
ขี่ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
สวยทำไรอ่ะ
วิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
วันนี้มีน้ำเก๊กฮวยให้กินด้วยนะนี่เต้ยดื่มฟรีกินแล้วสดชื่นนะจ๊ะ
ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน
เอ้ยนี่ดูค่ะ
แด่พระสงฆ์
น่ากินมากเลยน้องพึ่งก็จะไปกินกับเราด้วยนะคะ
ขอพระสงฆ์จงรับ
มาแน่
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
บูชาตามศรัทธานะครับไหว้พระที่ในศาลากันก่อนขอพรหลวงพ่อทันใจ
ตอนนี้เรามาถึงเดือนตังฐานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะร้านนะคะ จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อร่อยไหมนะ
ไปดูแนะนำ
แวะหน่อยแวะหน่อย
ซกเล็กลาบเลือดซกเล็ก ซกเล็กของกินแก้มเรา อาหารอีสานบ้านเฮาของกินแก้มเราคือลาบเลือดซกเล็ก
เอาเลือดมาคั้นตะไคร้ ซอยเนื้อแซ่ไว้เป็นตอนเล็กๆพริกป่นหอมมะนาวข้าวคั่วน้ำปลาบ่นัวแถมเกลือจากนิด อยากให้รสเด็ดถึงใจ อยากให้รสเด็ดถึงใจกินเหล้าเข้าไปจากสองสามเป๊ก
ซกเล็กลาบเลือดซกเล็ก ซกเล็กของกินแก้มเรา อาหารอีสานบ้านเฮาของกินแก้มเราคือลาบเลือดซกเล็ก
อาหารกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เกียง
หมดทุกอย่างนะคะ
อาหารคลีนค่ะวันนี้
อร่อยไหม อร่อยมากค่ะ
ร้านนี้มากินบ่อยมากเพราะว่าอยู่ใกล้โชว์รูมเราด้วย
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ
ครั้งนี้เราจะไปไหนกันดีคะ
มาติดตาม
ติดตามกันดูนะคะ
เราติดตามกัน
รอติดตามกันนะคะ
ว่าจะไปไหนกันวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เจ้าให้มันทั้งใจ